ค่ะ เราจะมาแนะนำการตั้งค่าเครื่องของ Brother นะคะ เดี๋ยวคุณพิพัฒน์แนะนำให้นะคะ
สวัสดีครับ การตั้งเครื่อง เอ่อ Vacuum วี เอ็ม ห้าร้อยนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับ คือเครื่องนี้สามารถตั้งได้สิบโปรแกรม นะครับ เขาจะเขียนไว้ศูนย์ถึงเก้า นะฮะศูนย์ถึงเก้าก็คือสิบ นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่โปรแกรมศูนย์ นะฮะ วิธี ตั้งโปรแกรมนี่ มีไว้เพื่ออะไร เพื่อไว้สำหรับเวลาเรามีถุงหลายขนาด นะฮะ และความหนาความ ของถุงนี่แตกต่างกัน เขาก็ใช้วิธีตั้งโปรแกรม นะครับ การตั้งโปรแกรมก็คือ สังเกตนะครับ นี่โปรแกรมศูนย์ นะฮะ อ่า ถ้าผมเริ่มไปเนี่ยเห็นไหมฮะ โปรแกรมหนึ่งจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ คือ มีทั้งหมดสิบโปรแกรม อันนี้การเข้าไปเซตค่านะครับ ผมยกตัวอย่างผมเข้าที่โปรแกรม พี ศูนย์ ให้กดโปรแกรมตัวตัวนี้นะครับ ค้างไว้ อ่า จนตัวเลขตรงนี้เปลี่ยน สังเกตไหมครับว่าตัวนี้เขาจะเขียนว่า vacuum ตัวที่สองเป็นก๊าซ ตัวที่สาม sealing นะฮะ vacuum เนี่ยคือการตั้งค่าแรงดูด ให้ปั๊มเนี่ยดูดมากดูดน้อย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่ามันดูดน้อยไป เราก็กดเพิ่ม นะฮะ แต่ถ้ามันดูดแน่นไปเราก็กดลด นะฮะ อันเนี้ย เมื่อเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เราจะไปตั้งค่าตัวอื่น เราก็กดโปรแกรม กดทีเดียวไม่ต้องกดค้างนะฮะ ตัวนี้เป็นก๊าซซึ่งโดยปกติโปรแกรมเขาทำเข้ามาเนี่ยเขาจะทำเผื่อนะครับสำหรับเติมก๊าซไนโตรเจน แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ไม่ใช้เราก็ตั้งค่าไว้ที่หนึ่งนะฮะ อ่า ต่อไปตัว sealing นะครับตรงนี้เขาเขียนว่า seal seal หมายถึงอะไร seal หมายถึงความร้อนที่ว่าให้ถุงติดหรือไม่ติด ในกรณีถ้าถุง อ่า seal แล้วมันไม่ติดเราก็เพิ่มกดปุ่มนี้ ถ้ามันติดมากไปเราก็ลด หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จนะครับ เรากดธรรมดาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้สังเกตไหมครับ ไฟจะขึ้น สามดวง หมายความว่าคือระบบ cooling cooling คืออะไร cooling คือให้ถุงมันเย็นตัวก่อนที่ฝาจะเปิดนะฮะ เราโดยปกติเราตั้งอยู่ที่สาม สามจุดห้าถึงสี่แต่ตรงนี้เราตั้งครั้งเดียว นะครับ เราไม่ต้องตั้ง ตั้งอีกนะครับ เรา ถ้าเราใช้งานจริงเราตั้งแค่ vacuum กับ sealing เท่านั้น นะฮะ เสร็จแล้วมา เนี่ยฮะเราตรวจสอบอีกทีหนึ่งถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดค้างไว้ นะฮะ ถ้าหมายความว่า พีศูนย์เนี่ยเราตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมยกตัวอย่าง พีศูนย์เราใช้ถุงข้าวนะฮะเราก็ตั้งตรงนี้อันนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ถุงอื่นเราก็เข้า พี หนึ่ง นะฮะตรงนี้ พี หนึ่ง กดค้างเหมือนเดิม นะฮะ แล้วมาตั้งแรงดูดเหมือนเดิม เราต้องการแรงดูดเท่าไหร่ในกรณีถุงที่เราใช้ถุงอื่น นะฮะเสร็จแล้วตั้งแรงดูดเสร็จ กราฟหนึ่ง sealing คือความร้อนนะฮะ เราก็ตั้งเหมือนเดิมว่ามากน้อย เสร็จแล้วกดโปรแกรม P ไอ้นี่คือเหมือนที่ผมบอกคือ cooling เราตั้งไว้ประมาณ สามจุดห้า นะฮะ อ่าเราตั้ง sealing เสร็จแล้วเราก็กด ค้างเท่ากับ พี หนึ่ง เนี่ยเราตั้งไว้แล้วอันนี้เวลาเราใช้เนี่ยถ้าเราทำถุงข้าวผมยกตัวอย่างทีนี้ผมบอกไว้ว่าเป็น พี ศูนย์ ใช่ไหมฮะเราก็กด พี ศูนย์ เครื่องก็จะจำค่าของ พี ศูนย์ไว้เลยอันนี้ถ้าเกิดเรามาใช้ถุงปกติเราก็กด พี หนึ่ง แล้วก็ทำงานได้เลยนะฮะอันนี้ถ้าเรามีถุงชนิดอื่นอีกเราก็เพิ่มเป็น พี สอง ได้เรื่อยๆอ่ะนะฮะจนจบ หลังจากที่เราตั้งแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็กดฝาปิด ได้เลยเครื่องก็จะทำงานทันที เห็นไหมฮะ เครื่องก็จะทำงาน นะฮะ มันจะทำงานตามค่าที่เราตั้งไว้ นะฮะ อันนี้สำหรับการตั้งค่า อ่า อันนี้เรามาดูสองปุ่มนี้เนี่ยเห็นไหมฮะฝาเปิดเรียบร้อย อันเนี้ยปุ่มเนี้ย เป็นปุ่ม emer ในกรณีที่เรากดปุ่มนี้หมายความว่าของข้างในเนี่ย เราวางไม่ดี วางไม่ตรงไม่เรียบร้อย นะฮะ เรากดฝาตัวเนี้ยหมายความว่าเครื่องจะหยุดการทำงาน นะฮะ แล้วก็จะเปิดฝาให้อัตโนมัติ manual start ไม่ได้ใช้นะครับปุ่มนี้ไม่ได้ใช้ส่วนนี้ก็คือ on off ธรรมดาปิดเปิดเครื่อง นะฮะ โอเคครับ